สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูตัวอย่างล้อ Ce28 ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้หมื่นต้นๆนะครับ ขอบ 18 กว้าง 9 นิ้วครึ่ง ออฟ 20 ตัวนี้ปั๊มครบนะครับ สีขอบจะเป็นขอบชาโนได ยิงทรายนะครับก้าน เราจะมาใส่รถรีโว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอตอนจบครับ มาดูสเปคต่อนะครับ นี่จับรัดยางแล้วนะครับ จับรัดยาง Spider มันก็จะอุ่นๆหน่อยนะครับ ยางหลังจะเป็น 275 40 18 นะครับ ยางหน้าจะเป็น 23 45 แล้วใส่รีโวแล้วครับ มาครับ Ce28 ตัวนี้โหลดเยอะพอสมควรนะครับ สเปคโหลดผมไม่ได้ถามเจ้าของจริงๆ ตัวนี้ใส่ขอบ 18 9.5 ออฟ 20 4 ใบนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ยาง 235 45 ยางหลัง 275 40 เสียงก็จะแน่นๆหน่อย ตัวนี้แปลงหน้าเป็นล็อกโก้นะครับ หน้าโป่งหลังไม่โป่งนะครับ